สวัสดีครับ ppd channel นะครับวันนี้ครับผมอยู่กับเมาส์จากแบรนด์ใหม่นะครับที่มีชื่อแบรนด์ว่า lamzu ครับกับเมาส์รุ่นแรกของเขาเลยนะครับที่ชื่อว่า Atlantis ครับเมาส์ Atlantis ครับมีจุดเด่นคือเรื่องของความเบามากๆนะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวเนี้ยน้ำหนักประมาณ 55 กรัมครับผมถือว่ามันเป็นเมาส์ไร้สายนะครับที่มีน้ำหนักเบาเป็นอันดับต้นๆของเมาส์ gaming ทั่วไปเลยนะครับเรื่องงานออกแบบต่างๆนะครับผมถือว่าค่อนข้างโอเคเลยเพื่อนๆลองดูใต้ตัวเมาส์นะครับสวยมากนะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่มาแรงมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเมาส์ Atlantis มีขายในไทยแล้วนะครับราคาประมาณ 3,490 บาทครับก็วันนี้นะครับเราจะไปทำความรู้จักกับเมาส์ lamzu Atlantis ให้มากขึ้นนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ จริงๆผมประทับใจตั้งแต่ตัวกล่องแล้วนะครับเพราะว่ากล่องเขามีดีไซน์ที่สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะโทนสีขาวกับฟ้าครับเข้ากับสีตัวเมาส์เลยนะครับแล้วก็การที่สามารถเปิดได้แบบนี้นะครับมันทำให้แพ็กเกจเนี่ยดูเป็นพรีเมียมมากขึ้นนะครับประมาณนี้ครับนี่คือกล่องนะครับแล้วก็มีลวดลายสวยงามนะครับเขามีให้โหวตใน Twitter ของ lamzu ครับประมาณ7แบบนะครับแล้วก็แบบเนี้ยเป็นแบบที่ชนะเลิศนะครับซึ่งผมคิดว่าสมัยเนี้ยหายากนะที่จะมีเมาส์ที่มีกล่องสวยงามประมาณเนี้ยเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นกล่องธรรมดานะครับเปิดมาก็เจอแค่ตัวเมาส์1ตัวนะครับแต่ lamzu ค่อนข้างแตกต่างครับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างจัดเต็มนะครับเรื่องของ feet เมาส์อันนี้สำหรับล็อตแรกนะครับเป็น feet เมาส์แบบแก้วนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับแล้วก็มีถุงใส่เมาส์ด้วยเป็นผ้ากำมะหยี่สวยงามเลยนะครับแล้วก็รวมถึง feet เมาส์สำรองนะครับของ 3M ก็ให้มาอีก1ชุดนะครับสัมผัสแรกเลยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นรูปทรงที่ผมเคยจับมาแล้วนะตามความรู้สึกนะอันนี้ส่วนตัวนะครับผมคิดว่ารูปทรงมันเหมือน XM1 ของ Endgame Gear นะครับมันจะมีความแบนๆแล้วก็กว้างๆนะครับแบนแค่ไหนลองดูนะครับแบนๆกว้างๆนะครับแล้วก็เบามากครับจุดเด่นสำคัญเลยของ Atlantis คือเรื่องของน้ำหนักที่เบามากๆนะครับซึ่งน้ำหนักครับก็อยู่ที่ประมาณ55 กรัมครับก็ตรงกับที่เขาบอกไว้เลยนะครับซึ่งน้ำหนักประมาณนี้ครับจะมีของ Pulsar นะครับ Pulsar X2 ที่ตอนนี้วางขายในต่างประเทศแล้วนะตัวนั้นน่ะเขาบอกว่าจะหนักประมาณ56 กรัมซึ่งต่างกันกรัมเดียวเนี่ยผมถือว่ามันเหมือนกันได้เลยนะครับแล้วก็รูปทรงคล้ายๆกันเป็นเมาส์แบนๆนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีเจาะรูเหมือนกันด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าตัวนั้นน่ะจะเป็นคู่แข่งสำคัญของ lamzu Atlantis เลยนะครับเพราะว่ามันมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับคือถ้าผมมี2ตัวผมก็อาจจะทำคลิปรีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะครับเรื่องของรูปทรงอย่างที่ว่าครับมันเป็นเมาส์แบนๆนะครับแล้วก็มีความกว้างๆหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยครับไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่ามันจะมีความทะแยงขึ้นนะครับ ทะแยงขึ้นอย่างนี้นะ ตรงส่วนที่จับนะครับมันจะมีความทะแยงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงฐานเนี่ยมันจะแคบกว่าด้านบนด้านบนจะมีความกว้างกว่าทำให้เวลาเราเอามือสัมผัสไปอะ มือเรามันจะเหมือนเป็นทรงที่แบบเหมือนเป็นกำลังคลุมอยู่อะกำลังคลุมตัวเมาส์อยู่อะนะครับเฉียงขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วก็ส่วนท้ายครับส่วนท้ายผมคิดว่ามันมีความกว้างกว่า XM นิดนึงนะคือตอนนี้ผมไม่มีเมาส์ XM1 อยู่ในมือนะครับเพราะว่าก็ขายไปแล้วนะครับแต่เท่าที่วิเคราะห์ดูนะครับรู้สึกว่าส่วนท้ายเนี่ยมันจะมีความบานออกนะครับทำให้มันค่อนข้างที่จะสอดรับกับอุ้งมือเราเหมือนกันนะครับการจับครับผมคิดว่าเหมาะกับการจับแบบ palm นะ palm แล้วก็ claw แบบ palm นี่ค่อนข้างเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับแล้วก็ claw ที่ผมเล่นอยู่ก็ไอ้ส่วนท้ายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะชนอุ้งมือเหมือนกันแบบ claw เนี่ยผมโอเคเลยผมถนัดเลย fingertip ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเมาส์ที่ดูใหญ่ไปหน่อยนะครับ fingertip อาจจะจับได้แหละแต่อาจจะไม่ได้ถนัดเท่าแบบ palm กับ claw นะครับพื้นผิวครับเป็นพื้นผิวด้านนะครับไม่มี texture นะครับพื้นผิวด้านแล้วก็มันไม่มีเหงื่อติดอะนะครับเท่าที่ผมทดสอบมามันก็จะมีเมาส์บางตัวนะที่เป็นผิวด้านแล้วก็เวลาจับไปอะมันจะมีความมันของเหงื่ออยู่นะครับแต่มันไม่เกิดขึ้นกับตัวนี้นะครับตัวนี้ถึงเหงื่อเราออกเนี่ยแต่พอเราจับเนี่ยมันจะเหมือนแบบฝืดๆอยู่ไม่ได้มีคราบเหงื่ออะไรนะครับซึ่งจะแตกต่างกับที่เคยเจอมานะเรื่องรูปทรงครับผมลองเปรียบเทียบกับเมาส์ที่กำลังจะออกในเร็วๆนี้นะครับก็คือ XM2 Wireless นะครับแล้วก็ X2 Wireless ที่วางขายไปแล้วนะ3ตัวนี้ครับผมคิดว่ามันมีความคล้ายๆกันเลยนะคือถ้ามี3ตัวนี้อยู่ในมือผมสามารถทำคลิปเปรียบเทียบได้เลยเพราะว่ามันค่อนข้างมีความที่คล้ายๆกันแล้วก็เรื่องของความกว้างเนี่ยผมไม่ชัวร์ข้อมูลนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีเมาส์อีก2ตัวอยู่ในมือนะแต่เรื่องของความกว้างเนี่ยผมจะชอบวัดจากตรงจุดที่เราจับนะครับตามข้อมูลของ XM2 เนี่ยจุดที่จับนะครับมันจะกว้างประมาณ 55.3 มิลใช่ไหมครับซึ่งผมคิดว่าเขาจะวัดจากพื้นที่ด้านล่างนะครับส่วน X2 Wireless เนี่ยความกว้าง 63 มิลที่เขาบอกไว้เนี่ยน่าจะเป็นวัดจากส่วนท้ายนะครับคือไม่ได้วัดจากตรงจุดจับเนี่ยส่วนจุดจับของ lamzu นะครับ Atlantis เนี่ยผมจะวัดประมาณตรงนี้นะ ผมจะวัดประมาณตรงที่นิ้วผมสัมผัสเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางๆเมาส์หน่อยมันจะไม่ได้อยู่ด้านล่างนะตัว XM2 Wireless เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาจะวัดจากด้านล่างนะครับแต่ผมคิดว่าเราควรจะวัดจากตรงกลางเพราะว่ามันเป็นจุดที่นิ้วเราสัมผัสถูกไหมฮะซึ่งตรงกึ่งกลางตัวเมาส์เนี่ยครับตรงนี้ครับประมาณนี้นะผมวัดได้ประมาณ61นะผมก็ตีซับประมาณ61แล้วกันนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่าทั้ง3ตัวเนี่ยมันก็มีความใกล้เคียงกันนะครับตามข้อมูลของ XM2 Wireless เนี่ย55เนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะกว้าง55จริงๆนะครับจุดจับมันก็อาจจะใกล้เคียงกับ Atlantis ก็ได้ประมาณ60 61นะครับรวมถึง X2 Wireless เหมือนกันก็อาจจะประมาณ60 59อะไรประมาณนี้เราไม่ชัวร์ข้อมูลแต่ส่วนตัวผมสรุปเลยว่าทั้ง3ตัวเนี่ยมีความใกล้เคียงกันเรื่องของความกว้างนะครับจุดจับเนี่ยผมวัดจากตรงที่นิ้วโป้งผมสัมผัสแล้วก็ตรงที่นิ้วนางผมสัมผัสเนี่ยครับประมาณ61นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยฟันธงว่าเมาส์ทั้ง3ตัวเนี่ยมีรูปทรงที่ใกล้เคียงกันขนาดใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็จะแตกต่างกันเรื่องของน้ำหนักตามข้อมูลครับสังเกตว่า Atlantis เนี่ยจะเบาที่สุดเลยนะครับ แล้วส่วนเรื่องของราคาก็เหมือนกัน อันนี้เป็นราคา Official นะครับ XM2 ที่ผมได้ Pre-order ไปแล้วนะครับ ประมาณ 3,900 นะครับ Atlantis ก็ตอนนี้ประมาณ 3,500 นะครับ แล้วก็ X2 Wireless นะครับ ราคาประมาณ 4,590 บาท มีขายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงข้อมูลเพิ่มเติมให้ดูในเมาส์นะครับที่กำลังจะลงในอีกวัน 2 วันนี้แล้วกัน สวิตช์ครับ เมาส์ตัวนี้ครับใช้สวิตช์ของ Huano นะครับ Blue Shell Pink Dot นะครับรองรับการคลิกที่ 80 ล้านคลิกนะครับ แล้วก็นี้เรามาฟังเสียงคลิกกันก่อนนะครับ คลิกซ้ายครับ คลิกขวาครับ เอาความรู้สึกส่วนตัวนะ จากคนที่เคยคลิกมาหลายๆตัว ผมรู้สึกว่ามันใช้น้ำหนักในการคลิกมากกว่า Kailh GM 8.0 นิดนึงนะครับ แต่โดยรวมใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันมากๆเลย แทบแยกไม่ออกนะครับ แล้วก็ scroll wheel มีเสียงหน่อยๆนะ มีเสียงหน่อยๆ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นยางนะครับ แล้วก็เป็นลายเหมือนเป็นลายคลื่นน้ำตรงนี้สวยมาก สวยมากครับ backward forward นะครับ ซึ่งเรื่องของสวิตช์ครับเขาก็เปิดโหวตเหมือนกันนะครับ มีให้โหวตประมาณ 7 ตัวเลือกนะครับ แล้วคนก็โหวตตัว Huano Blue Shell Pink Dot เยอะที่สุดนะครับ 191 เสียงนะครับรองลงมาก็ Kailh GM 8.0 นะครับ 153 เสียงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างฟังเสียงผู้บริโภคเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเปิดให้โหวตทั้งกล่อง เปิดให้โหวตทั้งเรื่องของสวิตช์นะครับ feet เมาส์ครับ เป็น feet เมาส์ผมคิดว่ามันเล็กไปหน่อย อาจจะดูเล็กถ้าเทียบกับขนาดของตัวเมาส์เนี่ยครับ เพราะว่าข้างบนก็เล็กครับ ด้านล่างก็เล็กนะครับ แล้วก็เป็นเทฟลอน 100%แต่ต้องบอกว่ามันก็มีความลื่นนะครับ ถึงแม้จะเป็น feet เล็กนะครับ แต่เรื่องของความเป็นเทฟลอน 100%เนี่ยมันมีความลื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งคนที่สั่งล็อตแรกนะครับ เขาจะให้ feet แก้วมา ผมคิดว่าค่อนข้างใจป้ำเลยทีเดียวนะครับ แต่ส่วนตัวผมเป็นคนเล่นเมาส์ช้านะ ผมคิดว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็น feet แก้วเนี่ย มันจะยิ่งลื่นไปกันใหญ่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเมาส์เนี่ยมันมีน้ำหนักเบาอยู่แล้วนะครับ มันทำให้การเคลื่อนที่การสะบัด มันยิ่งทำให้ลื่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์มันเบา ยิ่งถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น feet แก้วที่มันลื่นกว่าเดิมเนี่ย ผมคิดว่าผมอาจจะควบคุมไม่อยู่เท่าไหร่ แต่ตัว feet แก้วนี่เดี๋ยวเขาจะมีขายแยกนะครับสำหรับล็อตต่อๆไปนะ อันนี้เขามีให้แค่ล็อตแรกเท่านั้นนะครับ เซนเซอร์ครับ ใช้เซนเซอร์ของ PixArt 3395 นะครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 26,000 ซึ่งก็เหลือเฟือแหละ แล้วก็เซนเซอร์ 3395 เนี่ย เป็นเพียงไม่กี่ตัวนะครับ ในเมาส์ที่ออกในปี 2022 นี้นะ เท่าที่ผมจำได้นะ รู้สึกจะมี X2 Wireless นะครับ ที่ใช้เซนเซอร์ 3395 เหมือนกัน แล้วก็ Fantech Area XD7 นะครับ ก็ใช้เซนเซอร์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ครับ ถือว่าเขาใช้แบตที่จุพลังงานได้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสามารถใช้ได้ถึง 70 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ผมเล่นมาหลายวันแล้วก็ไม่ได้ชาร์จเหมือนกัน แบตถือว่าค่อนข้างอึดนะครับ ซึ่งตามความเข้าใจของผมนะครับ ยิ่งแบตเตอรี่จุได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งเพิ่มน้ำหนักของตัวเมาส์นะครับ ซึ่งมันก็สวนทางกับตัวเมาส์ที่มีน้ำหนักที่เบามากๆเลย 55 กรัม แต่สามารถที่จะใส่แบตที่ก้อนใหญ่ขนาดนี้ได้ ผมถือว่าออกแบบได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็หัวชาร์จครับเป็นหัว Type C นะครับ ชาร์จไวมากๆนะครับ แล้วก็หัวเนี่ยมันเป็นหัวแบบเชิดด้วย ผมถือว่าเจ๋งมาก เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ตัวสายเคเบิลเนี่ยมันทำให้เวลาเราวางไว้สายเคเบิลมันไม่ล้ากับพื้นนะครับ มันจะมีความเชิดขึ้นนะครับ เวลาเราใช้ตัวเมาส์เนี่ยสายมันก็จะไม่ล้ากับพื้น ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างล้ำพอสมควรเลย ตัว receiver ครับก็สวยเหมือนกันนะครับ มีคำว่า lamzu นะ แล้วก็เป็นสีเงินเงินหน่อยนะครับ ตัวเมาส์ครับจะมีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ คือตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะ แต่มันจะไม่มีคำว่า on กับ off นะ ต้องลองเลื่อนเอา พอผมเปิดไปปุ๊บนะครับ จะมีไฟโชว์ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นไฟสีฟ้าๆเนี่ยแปลว่าแบตก็เกือบเต็มนะครับ แบตก็เกือบเต็ม แต่ถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ยแสดงว่าแบตต่ำกว่า 20%ก็ควรจะชาร์จได้แล้วประมาณนี้นะครับ จะโชว์แค่ตอนเปิดตัวเมาส์นะ พื้นด้านล่างครับเป็นสวิตช์เปลี่ยน DPI นะครับ รู้สึกจะมีประมาณ 5 ระดับนะครับ ถ้าผมกดเปลี่ยนเนี่ยไฟก็จะโชว์ตรงนี้ข้างๆเห็นไหมฮะ สวยมาก อันนี้สวยมากครับ ถือว่า ออกแบบได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นพื้นใสนะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมฮะ เห็นเป็นล้อ scroll wheel เลยนะด้านล่างตรงนี้นะครับ คืออยู่ต่ำมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาเหมือนจะออกแบบมาให้ใส่ receiver ได้ด้วยนะ นี่ตรงนี้ครับล็อกเลย เรื่องโครงสร้างครับเป็นเรื่องที่ผมตั้งคำถามมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เห็นการออกแบบของเมาส์ตัวนี้แล้วนะครับ คือมันเป็นพลาสติกบางๆนะครับ แล้วก็แถมยังใสๆอีก ผมตั้งสันนิษฐานไว้ว่าเอ้ยมันต้อง ไม่ทนทานแน่เลยนะครับ เพราะว่าพลาสติกมันบางมากอะครับ มันเหมือนของเล่นเลยอะถ้าเราพูดตรงๆนะ มันเหมือนของเล่นเลย ผมคิดว่ามันไม่แข็งแรงแน่นอน แต่มันก็มีช่วงหนึ่งครับที่ผมใช้อยู่แล้วผมเผลอทำตกนะครับ ผมเผลอทำตกจากโต๊ะนี้นะครับ โต๊ะคอมพิวเตอร์ที่ผมทำงานอยู่เนี่ย พอมันตกไปปุ๊บผมก็ใจเสียเลย เพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายรีวิวเลยนะครับ ก็รีบเอามาดูว่ามันมีพลาสติกตรงไหนหักหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีนะครับ ทุกอย่างคงที่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะบีบแรงๆให้ดูนะ อันนี้ผมบีบแรงแล้วนะครับ โครงสร้างไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ เขย่าก็ไม่มีเสียงนะครับ คือโครงสร้างแข็งแรงมากครับ มันทำให้ผมเปลี่ยนความคิดเลย เพราะตอนแรกคิดว่าเมาส์ตัวเนี้ยจะต้องไม่แข็งแรงแน่นอนนะครับ เพราะว่าพลาสติกมันดูเป็นพลาสติกบางๆนะครับ แต่ต้องบอกว่าไอ้ความบางเนี่ยแหละ มันแข็งแรงมากๆนะครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรมของ lamzu ครับ ก็จะบอกว่ามันก็เหมือนกับหน้าตาของโปรแกรมจากเมาส์จากจีนทั่วไปนะครับ เหมือนแบบเขาจะซื้อโปรแกรมมานะครับ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนให้เป็นเมาส์ของยี่ห้อตัวเองนะครับ พูดตรงๆคือมันก็เหมือนกับที่ผมเพิ่งรีวิวจบไปคือ Fantech XD7 นะครับ หน้าตาเหมือนกันเดะเลยนะครับ การตั้งค่าต่างๆ ค่า debounce อะไรต่างๆเหมือนกันหมดเลย ขวาบนบอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ DPI ครับ ตัวนี้สามารถเซตได้สูงสุด 5 stage นะ แล้วก็ polling rate สูงสุดอยู่ที่ 1,000 นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าพื้นฐานที่เขาก็จะเซตประมาณนี้แหละ เซตได้ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ก็มีการออกแบบโทนสีฟ้าเนาะ แล้วก็มีภาพของตัวเมาส์ ซึ่งก็โอเคครับ สวยงามดีครับก็จากการที่ผมได้ใช้ทดสอบระยะเวลานานเหมือนกันนะครับ แล้วก็เล่นไปหลายเกมเหมือนกันนะครับ ผมก็เจอข้อที่ผมชอบแล้วกัน ข้อที่ผมชอบคือเมาส์ตัวเนี้ยมันมีความสวยมากนะครับ แล้วก็งานประกอบดีมาก อย่างที่ผมบอกไปครับ โทนสีครับออกแบบดูง่ายๆดีนะครับ โทนสีขาวเข้ากับสีฟ้าอ่อนๆนะครับ แล้วยิ่งพลิกด้านล่างเนี่ยยิ่งแบบยิ่งสวยงามมากเลย มันจะเหมือนเป็นลวดลาย ผมไม่รู้เขาเรียกว่าลวดลายอะไรนะครับ มันคล้ายๆปีกผีเสื้อเหมือนกัน แล้วก็คล้ายๆคลื่นน้ำเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะคล้ายๆคลื่นน้ำมากกว่า เพราะว่า ชื่อรุ่นเขาคือ Atlantis นะครับ คือเมืองที่สาบสูญเมืองที่จมน้ำนะครับ แล้วก็ยิ่งบวกกับสีฟ้าอ่อนๆเนี่ยยิ่งทำให้สวยเลยนะครับ ส่วนเรื่องความแข็งแรงไม่ต้องห่วงครับ อย่างที่ผมบอกไปทำตกก็ไม่เจ๊งแน่นอน อันนี้ผมลองโยนให้ดูเลยนะครับ ตัวเมาส์ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมครับ ยังใช้ได้อยู่นะแล้วก็ไม่ได้มีพลาสติกหักอะไรเลยนะ น้ำหนักครับเบามากนะครับ 55 กรัมครับ ถ้าคนสายที่ชอบเมาส์เบาเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยชอบแน่นอนนะครับ แล้วยิ่งความเป็นเมาส์เบาครับ มันยิ่งทำให้การตวัดการเล่นของเราเนี่ยออกแรงได้น้อยมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับของที่อยู่ข้างในครับ เปรียบเทียบกับปริมาณแบตเนี่ยถือว่าเขาออกแบบได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าแบตก็ให้มาก้อนใหญ่นะครับ สามารถใช้ได้ถึง 70 ชั่วโมง แต่ก็สามารถรีดน้ำหนักได้เบาถึง 55 กรัม แถมยังไม่มีรูอีกด้วย บางคนก็ไม่ชอบเมาส์มีรูนะครับ อีกข้อครับผมคิดว่า lamzu เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ มากๆนะครับ เช่นเรื่องของกล่องครับ ก็มีการรับฟังความเห็นของ community ของเขานะครับ แล้วก็มีการเปิดที่ดูแบบมีรายละเอียดอะค่อนข้างสวยงามมากเลยอะนะครับ แล้วก็กล่องคงทนแข็งแรงครับ รวมถึงเรื่องของสายเคเบิลเหมือนกันนะครับ หัวเชิดขนาดเนี้ยซึ่งผมก็ไม่ได้เจอบ่อยๆนะ ที่มันจะมีแบรนด์ไหนที่ออกแบบเคเบิลให้หัวเชิดขนาดเนี้ยนะครับ รวมถึง feet เมาส์สำหรับล็อตแรกเหมือนกันนะครับ ก็แทนคำขอบคุณที่อุดหนุนเขาในล็อตแรกนะครับ ก็แถม feet แก้วมา รวมถึงซองใส่เมาส์เหมือนกันนะครับ ก็มีไม่กี่แบรนด์นะที่จะให้ของจัดเต็มขนาดเนี้ยแล้วก็สวยเลยนะฮะข้อติแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันมีขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่ ผมเลยคิดว่าคนที่มีมือที่เล็กเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบเมาส์ตัวนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์เนี่ยมันมีความกว้างแล้วก็ความยาวเหมือนกัน แล้วการที่เราจะจับถนัดเนี่ยเราต้องคลุมเมาส์ให้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนท้ายเนี่ยมันค่อนข้างบานออกเหมือนกัน ถ้าคนที่มือเล็กเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะครอบคลุมเมาส์ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเมาส์ตัวเนี่ยถ้าเกิดจะจับให้ดีจะจับให้ถนัดนะครับควรที่จะครอบคลุมเมาส์ให้ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์มันก็มีความกว้างพอสมควรนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องรูปทรงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ข้อติที่สำคัญนะครับ คือถ้าเกิดมันใหญ่เกินไปเมาส์ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับบางคนนะครับ อีกข้อนึงครับผมไม่คิดว่ามันเป็นข้อตินะครับ เพราะว่าบางคนก็ชอบนะครับ บางคนก็ไม่ชอบ แต่สำหรับผมแล้วกัน ผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเมาส์เบานะครับ เพราะผมเป็นคนที่เล่นเมาส์ช้าครับ แล้วผมชอบเมาส์ที่น้ำหนักประมาณ 60-70 กรัม 70 กว่าๆก็ยังโอเคอยู่แต่เมาส์ตัวนี้ครับมีน้ำหนัก 55 กรัม ผมถือว่าเบามากๆนะครับ จริงๆมันก็อาจจะเป็นข้อดีสำหรับบางคนนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยพอมันเบามากเนี่ยมันทำให้การ track การ stop อะไรของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็บอกเลยว่าเมาส์เบาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดก็ได้ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลย อันนี้บอกเลย ตัวนี้เบากว่า Pro X Super Light อีกนะครับ เบาเกือบ 10 กรัมเลย ถือว่าเบามากๆนะครับ แต่บางคนเขาก็บอกว่าเบาไปนะครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นเมาส์ประมาณ 60-70 กรัมนะครับ พอมาเล่นตัวเนี้ยผมจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้การเล็งของเรามันแม่นยำมากขึ้นนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าคนชอบเมาส์เบาตัวเนี้ยแนะนำเลยอันดับหนึ่งแน่นอน สรุปเลยครับ มันเป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับ ที่รูปทรงโอเคมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีล็อต2ล็อต3นะครับ แล้วก็จะมีสีเพิ่มเติมอีกยังไงลองดูในเพจ Mouse Innovation แล้วกัน สีเพิ่มเติมก็โอเคนะ สวยดีนะครับ สีแปลกๆดี แล้วก็ราคาครับ 3,490 บาท ผมถือว่าถูกนะ เป็นเมาส์ไร้สายที่ให้ของมาเพียบเลย แล้วก็สวยงามมากเลย แล้วก็ราคาประมาณเนี้ย3,490 บาท ผมถือว่าไม่แพงนะ กล่องก็สวยครับ ออกแบบจัดเต็มเลยนะครับ ตัวเมาส์ก็ให้อะไรมาเพียบเลยนะครับ สายเคเบิลก็โอเค ผมคิดว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนกับเมาส์ตัวนี้นะ แล้วผมก็คิดว่าเมาส์ตัวนี้ครับอาจจะเป็นฝาแฝดของเมาส์ N Game Gear XM2 Wireless ก็ได้นะครับ เท่าที่วิเคราะห์นะครับเรื่องของรูปทรงนะครับ แล้วก็ภาพหลุดต่างๆ ที่ผมได้เห็นจากเมาส์ของ XM2 เนี่ยมันก็คล้ายๆกับ lamzu Atlantis เหมือนกันนะ รวมถึง Pulsar X2 เหมือนกันครับ ผมก็คิดว่า Pulsar X2 อ่ะก็อาจจะมีความใกล้เคียงกับเมาส์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องของรูปทรงนะครับ เรื่องของน้ำหนักนะครับ แต่ราคาครับก็ต้องบอกว่าก็แตกต่างกันพอสมควรนะ ยังไงก็ลองไปตัดสินใจกันดูดีๆแล้วกัน เรื่องรูปทรงและน้ำหนักเป็นสิ่งสำคัญครับ อยากให้ลองคิดในเรื่องนี้ดูดีๆครับ แต่สำหรับผมผมชอบรูปทรงนี้มากๆนะครับ มันเป็นรูปทรงที่ผมตามหามานานแล้วนะครับ จริงๆผมเป็นคนที่ชอบเมาส์ XM1 มากนะครับ แต่ด้วยความที่มันมีสายเนี่ย มันอาจจะทำให้เราขาดอิสระในการเคลื่อนที่นะครับ แต่พอตัวเนี้ยรูปทรงคล้ายๆ XM1 เลยนะครับ แถมยังเป็นไร้สายอีก แถมยังเบากว่าอีก มันยิ่งทำให้ผมยกให้เมาส์ตัวเนี้ยเป็นเมาส์ไร้สายที่เบาอันดับหนึ่งเลยนะครับ ยังไงครับ ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเพจ Mouse Innovation แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีลด 2 เร็วๆนี้ครับ ประมาณสิ้นเดือนถึงต้นเดือนหน้านะครับ ได้เสียเงินกันแน่นอนครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ppd Channel ครับ กับเมาส์ lamzu Atlantis นะครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันกับรีวิวหน้าของเราครับ สวัสดีครับ